ส่วนที่ 5 ค่าใช้จ่ายสำหรับโครงสร้าง ฐานราก ของระเบียงและห้องน้ำ มาชมรายละเอียดกันเลยครับ อันนี้เป็นบ่อเกรอะนะครับ ลึกทั้งหมด 3 ปลอก คูณ 2 แถวก็คือ 6 ปลอกนะครับ ห้องน้ำต่อชายคาไปอีก ห้องน้ำเป็นขนาด2 คูณ 2 เมตรนะครับ อันนี้เทพื้นห้องน้ำขนาด2 คูณ 2 ตารางเมตรนะครับ2 คูณ 2 ก็คือ 4 ตารางเมตรนะครับ
โตพิง เอาใส่กันก่อนจะมึง ใส่เล็กจานเป็นสอง
เอามากินเหรอ
กินได้นี่ โอ้ย หนังหลายขวดเลย กระสอบ มันจะล้นแล้ว
ไอ้นั่นนอกเขตพื้นที่รับความรับผิดชอบนี่ก็ เดี๋ยวเขาสิปล่อยเอา
เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้ว
เสาซัพพอร์ตระเบียงห้าต้น
เฮ็ดบ้าน